มาครับทุกคน เอ้ยผิดช่อง ไปเจอเมนูลาบหมูสับกรอบน่ากินมาก ลองทำดูแล้วง่ายอร่อยแถมเคี้ยวโคตรมัน เริ่มมาก็เอาหมูสับมาปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น แล้วก็ใช้แป้งทอดกรอบตา UFM แบรนด์แป้งสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภควางใจยาวนานกว่า 60 ปี ใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลย แล้วก็นวดไปเรื่อยๆให้เข้ากัน จะได้ออกมาเป็นสีนวลๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาเตรียมทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปได้เลย แล้วสับๆยีๆหมูให้แยกเป็นชิ้นๆ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆ จังหวะนี้ใช้เวลานานหน่อยประมาณ 15 นาที พอทอดจนสีเริ่มสวยแล้ว หรืออุณหภูมิได้ประมาณ 150 นิดๆ ให้ยกออกสะเด็ดน้ำมันได้เลย ตรงนี้สำคัญมากอย่าทอดให้เกิน 160 องศา หรือว่าทอดจนมีควันขึ้น ไม่งั้นหมูของเราจะมีกลิ่นไหม้และรสชาติจะไม่ดี เกลี่ยหมูให้ไม่ทับกันจะได้กระจายความร้อนได้ดี
ชิมหน่อย
พอสะเด็ดน้ำมันดีแล้วก็มาจัดใส่จานได้เลย แต่งหน้าด้วยข้าวคั่วพริกป่น หอมแดงแล้วก็ต้นหอมผักชี กินคู่กับมะนาวเพิ่มความแซ่บ ถ้ามีข้าวเหนียวด้วยบอกเลยว่าอย่างเด็ด แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลย
น่ากิน
อร่อย
กรอบอร่อย
กรอบจริงอร่อยมาก
สู้เสียงฝนตกได้ไหมเนี่ย กูด
ตอนนี้ UFM มีแคมเปญครบรอบ
อร่อย
60 ปี ทั้งลุ้นทั้งแลก แค่สแกนโค้ดด้านในซอง แล้วเอาแต้มไปลุ้นของรางวัลต่างๆ ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นี้